สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนสิงหาคมปีหกสามนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะช่วงนี้ที่เด่นมาเลยก็คือการงานของคุณนั่นเอง นะ อ่างานที่ทำอยู่ถือว่าดีโอเคใช้ได้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเริ่มงานใหม่ นะคะ สมัครงานที่ไหนก็ได้ นะคะ เรียนต่อที่ไหนก็สอบเข้าได้ นะ มีเกณฑ์การเริ่มงานใหม่นะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับ ผับบาร์คาราโอเกะ งานที่เกี่ยวกับเสี่ยง นะ ผิดกฎหมายนิดๆนะ ไม่ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมาย นะคะ แต่มันอาจจะทำให้คุณนอนดึก นะคะ ให้รักษาสุขภาพด้วย ระวังเป็นไมเกรน ความดันโลหิตสูง นอนไม่หลับฝันร้ายอะไรประมาณนี้ นะ เพราะว่าเครื่องดื่มอะไรต่างๆที่กินเข้าไปบางทีมันอาจจะทำให้เรานอนนอนหลับยาก นะคะ แต่ก็ถือว่า ถือว่าถือว่าดีอยู่นะคะ ไม่ได้เลวร้ายอะไร นะ บางท่านอาจจะต้องเดินทางนะ นะ <laughs> ไปเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ไม่ได้ไปทำอะไรนะ แต่งานที่ทำเนี่ยถือว่า ถือว่าดีอยู่ นะ เป็นหมู่คณะ รวมกลุ่มกันทำ นะคะ ถือว่าอ๋อโอเคอยู่ นะ ไม่น่าเกลียดเกินไปเนาะ แต่ก็ได้สเตรนมาทับดวงชะตา อยู่ ก็ ถือว่า ฝ่าฟันอุปสรรคกันพอสมควร นะคะ แต่ถ้าสำเร็จปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ย คุณก็จะได้รับ ความสำเร็จนั้นอย่างอิ่มเอิบ นะ นะคะ ความรัก ยังคงเลือกมาก ไม่ตรงสเปค นะคะ คุณได้สเตรนเนี่ยคะ มันสเปคค่อนข้างสูงขึ้นมาหน่อยนึง นะคะ คนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่ใช่ คนที่ชอบ คนที่เราชอบก็เขาก็ไม่ชอบเรา คนที่เขาไม่ชอบเรา เขาก็ไปชอบคนอื่น เราดันไปชอบเขาอะไรประมาณเนี้ย นะ หรือไม่ก็คือคุณตั้งมาตรฐานคุณไว้สูงเลย เพราะคุณ เก่งไงคะ นะ คุณทำงานเก่งอะนะ เฉลียวฉลาด ปราดเปรื่องอะ ในเรื่องงานแค่นี้ กระจอกละ อะไรประมาณนี้นะ อย่างนี้เลยนะ การใช้จ่ายเงินเนี่ย ถือว่า อืม เป็นนักช็อปอะนะคะ นักช็อป ซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับตัวเอง แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยประหยัดด้วยนะ เพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยเข้ามานี่ก็เหลือไว้รักษาพยาบาลตัวเองบ้างนะคะ อาจจะเป็นอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง ถ้าหากไม่ตัวคุณก็เป็นญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน พ่อแม่นะคะ อาจจะล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลด้วย มีเกณฑ์นะคะ ใครไม่มีพ่อแม่ก็เป็นญาติผู้ใหญ่ ที่เราเคารพนับถือนะ การเงินที่เข้ามาก็โอเคนะ หลายคนก็อาจจะเรียนอยู่แล้วก็ทำงานไปด้วยก็โอเคเลยได้เงินด้วย เป็นการเริ่มต้นที่ดีอะนะ เพราะว่าถ้าได้อ่าหนึ่งไม้เท้ากับหนึ่งเหรียญมาเนี่ย หมายถึงการเริ่มต้นงานใหม่นะคะ การใช้สติปัญญาในการถือเงินเห็นไหม ก็ถือเงินได้กับมือเห็นไหมนะคะ เพราะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าตอนนี้เริ่มทำแล้วก็ก็อนาคตเนี่ยอาจจะสำเร็จได้มาก ประสบความสำเร็จได้เยอะนะคะ สุขภาพก็พูดไปแล้วเนาะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มากสุดก็ก็ไมเกรนอะนะอาจจะไม่หนักมากนะคะนะระวังตัวเราเองแล้วก็ระวังญาติผู้ใหญ่ที่บ้าน อาจจะเป็นเรื่องการขับรถหรือเปล่านะ ให้ระวังเรื่องการขับรถด้วย การเดินทางไปทำงานนะ ให้ระมัดระวังด้วย เพราะว่าอืมมันมีเดวิลขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็จะพูดยังไงดีนะให้มันดูดูดี <laughs> คุณจะได้ไม่ต้องวิตกกังวลมากนะคะ คือให้เพิ่มความละเอียดละออหน่อยนะ มีสติขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่อย่าอย่าไปจู้จี้จุกจิกขี้บ่นอย่างนั้นมันไม่ใช่ มันเป็นในแง่ลบนะคะ ให้เราเพิ่มความละเอียดละออเข้ามานะคะ ตรวจตารถยนต์ก็ได้ รถเอารถไปเช็ดก็ได้นะ เพราะมันมันคู่กันอย่างเงี้ยเนี่ยในการเดินทางไปกับงานใช่ไหม มานั่งกุมหัวนอนอย่างเงี้ย มันไพ่ดำๆอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ดี มันเป็นสุขภาพนะ เอารถไปเช็คเลยดีกว่านะคะ รถที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี้ยนะ ก็อืมมันไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วงมากนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรนะ อย่าไปกังวลเยอะนะ เราป้องกันได้ เราเตรียมตัวได้ เราสามารถอยู่กับดวงแบบนี้ได้ ถ้าหากเรารู้และปฏิบัติตัวเองได้อย่างถูกต้องนะ เพราะว่า ถ้าหน้าไพ่นี้มันไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยอะค่ะ การงานการเงินของคุณกำลังกำลังมาเลย กำลังมาเลย นะ แต่ความรักก็อย่างว่าคนมาตรฐานสูง นะคะ ตามธรรมดาของคนเก่งคนฉลาดก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะ นะสำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วนะคะของชาวกรกฎนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน นะคะ ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ